ค่ะมื้อนี้มาตามปู่ใจดี หมอรวยว่าปู่ได้ตัวใดปู่ว่าบ่ต้องเว้าเอาตัวนี้ไปเลยเพิ่นมั่นใจคักปู่เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้บักหลายใบ จะเป็นตัวใดไปตามปู่ใจดีได้เลยค่ะ
อืม
บ่ต้องถามยาก
บ่ต้องบ่ต้องถามเลยแต่ปัว
ฮะ
บ่ต้องถามเลยแต่ปัวเอาตัวนี้เลยแต่ปัว
ตัวนี้เลย
อืม
เด้อ
ครับผม
ห้าสองห้า
เอาอีกตัวบ้า
แปดสามหนึ่ง
อืมอือ
หมอได้ยินไป
ครับผม
นั่นละเท่านั้นละ
ห้าสองห้า
แปดสาม
เออเออ
อืม
แปดสามหนึ่ง
แปดสามหนึ่งว่าปูซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้บ่ปู
มันละตัวกิ่งมันน่ะ
โอ้
มายามนะเด้อ
ด้วยดีตัวปูสุดไม่หลายนี่ว่าก็ไม่หลายนี่แหละครับ
อา
ไปไหลหันเตีย
แม่นครับ
มากินมากินก๋วยเตี๋ยวนำ
เดี๋ยวนี้กำลังซื้อลอตเตอรี่อยู่เพราะไหล
ครับ
แบ่งแบ่งลูกนั่นไปเด้อพวก
เออยายหน่อยว่าเปียงลูกน้ำเลือปูสัญญายหน่อยว่า
ฮะ สาธุ
สาธุสาธุ
ลำมาเลย
ปูอยู่จังหวัดได้ครับเดือนเนี่ย
ฮะ
ปูอยู่จังหวัดได้ครับเดือนเนี่ย
เดี๋ยวนี้อยู่อำเภอเกษตรสมบูรณ์
เกษตรสมบูรณ์เนาะปูเนาะ
ชัยภูมิ
ครับโอ้จะไปเที่ยวใช่ปูไปเที่ยวอยู่ปู
อือ
เออ
เดี๋ยวคือไปเที่ยวน้ำปู
เพราะนั้นเด้อหมอคุณหมอ
ครับ
เอาเท่านั้นละเอาออกแพรเลย
ครับผมครับสำหรับปูขอการนมัสการครับ
อ่าเจริญพรอ่าอ่า
อ่านี่เนาะเอานะครับปูให้เพิ่นเป็นให้เป็นหกตัวบ่หรือให้เป็นคู่
เขียนจั่งซี้
บอนแปดสามหนึ่งแล้วใหายมาแตะดนแล้ว
เดี๋ยว
เพิ่นให้จั่งซี้เดะ
เดี๋ยวเพิ่มเติมบ่
เออเออนี่แหละ
เพิ่นนั่นคือเขียนผิด
เราเราคือเพิ่มเลขเก่ามาอีก
เขียนแบบ
ฮะ
เลขเก่าได้เนาะ
เพิ่นให้จั่งซี้
หาสองหาไหม
เออเลขเก่าเลย
แปดสามนะ
หรือผู้ซื้อลอตเตอรี่มาบ่ไม่เรียกเพิ่นซื้อลอตเตอรี่บ่หันได้บ่
เออมันซื้อลอตเตอรี่มันอาจจะซื้อหา
เพิ่นว่าบ่
นี่ล่ะตัวเตรียมมันพลังชีไหม
เพิ่นว่าบ่ต้องถามมันเอาเลยเพิ่นว่า
นี่ล่ะตัวเตรียมมันพลังชีแสดงว่าเพิ่นอยากให้ซื้อหกตัวบ่
มันมันนี่มันรางวัลที่หนึ่งที่นั่นน่ะ
เออถ้าว่าตัวเตรียมมันตัวนี้เด้อระวังสิเด้อหลวงปู่หั่น
เพิ่นว่าบ่ต้องถามดอกเอาเลยเพิ่นว่าจั่งซี้
เอาก็ตัดเอาตัวเดียวแบบได้เอาเอาบน
อืม เออ
เลขหน้าลอตเตอรี่รางวัลเลขหน้าบอกไป
มันคือใจดีเนาะ
หน้าเลขหลังไปตัว
เออเออมันก็ตัดง่ายดอกตัดสองหาสองคือเก่าเหรอ
มันเลขเก่าไหม
เจ้
เลขเก่ามันออกมาแล้วหาสอง
อืม
มันสิมันออกบนมันสิออกล่างสิบัดนี้ก็เป็นไปได้เนาะแต่ว่าเลขสามตัวงวดที่แล้ว
อืมผู้วางสิเนี่ยตัวเต็มเด้อว่าซั่นวางสิเด้อหมอรวยเนาะ
แล้วโทรศัพท์เจ้าบ่เสียมันบ่โทรศัพท์ผู้ใด
คือเพิ่นเพิ่นเว้าเว้นวรรคว่าไม่ตุ้ยแต่เพิ่นเว้าว่า
เพิ่นว่าเว้นวรรค
ลัก
เออตอนแรกเพิ่นให้แปดสามหนึ่งก่อน
เออเพิ่นว่าเว้นวรรคเดะก็เลยเฮ็ด
เด้
ก็เขียนแล้วแต่ดอก
เราเริ่มไป
แต่ก็นี้เนาะผู้วางซั่นเด้อืมหาสองหาเนาะผู้ว่าเนาะ
แม่นห้าสองห้าแปดสามหนึ่งเพิ่นว่าเว้นวรรคสองเที่ย
เออ ตัวนี้มึงแปดสามหนึ่งแน่นอนยังไงเนาะ
แม่
แล้วก็สามหนึ่งแน่นอนเพิ่นว่าเนาะ
แม่นตอนแรกไปหาเพิ่นเพิ่น โทรหาเพิ่นมันว่าอยากได้เอาไปสามหนึ่งว่าซั่น
เขาก็สิเอา หาสอง
เอาอย่างไรเว่าแทนเนี่ยมันมันบ่ได้เวลาได้เนี่ยเว่าไปเนี่ยผู้ไปส่งผู้ผู้วางเนี่ยพอจะน้อยเนี่ย
ได้ถาม เพราะว่าไง
<laughs> นั่งเลยเนี่ยอีชอเอาดอกนั่งให้จะน้อยเนี่ยมันมันเป็นจะได้เวลาไหมเออนั่งเล่นเนี่ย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 นะนั่งนี่แหละผู้ไปน้ำปูผู้ไปส่งปูเนี่ยอืมนี่ไรอันนี่ไรไปส่งปูครั้งสุดท้ายปูให้ตัวไหนครับให้ยังไง
นี่ละตัวนี้ละ
เออ
สามหนึ่งนี่ละเลขสองตัวแล้ว
สามหนึ่งอีหลีตัวเล่าบอกคักนี่
สามหนึ่งแล้วว่าสามหนึ่งเลยละบอกสามหนึ่ง
เออ แต่ว่าสามตัวแล้วบอกว่าแปดสามหนึ่ง
มัน แม่นก็เลยขอเล่าอันสามตัวเลยหลวงพ่อ
เออ
หลวงพ่อว่าแปดสามหนึ่งแล้วว่า
เออ
ก็เลยว่ามั่นใจบ่หลวงพ่องวดนี้ ตอนแรกแล้วว่าเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วเด้
เออ
บาดนี้โทรหาวางไว้ๆแล้วว่าร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพอหลายว่าซั่นแล้วว่า
อืม
ก็เลยว่าเอาร้อยเปอร์เซ็นต์ก็สิบ่แม่นซะติได้แท้ว่าหลวงพ่องวดนี้แท้งวดนี้แท้แล้วว่า
โอ้หัวก้อนปูเขาแม่นว่าให้อะไรก็เงี้ยอะไร
ให้ห้าสองสาม
หาสองสาม
แม่น
เลือกออกสองหาหาสองเนาะ
ออกห้าสองแล้วก็สุดท้ายแล้วก็บอกว่าอย่าลืมตัดเด้อ
โอ้เราบอกอยู่เนาะ
แม่นอย่าลืมตัดเด้อเลขตัวนี้เพิ่นว่า
ครับ
เข้าตรงๆห้าสองเลขแล้วก็ได้งวดนี้แหละน่าเรามั่นใจน่าสิเข้าอยู่ดอก
ครับ แต่เมื่อกี้โทรไปก็มีตุ๋ยผู้ว่าตัวเต็มตัวนี้มันเด้อตัวเต็มมันว่าห้าห้าสองห้าแปดสามหนึ่งแล้วว่า
แต่ว่าหนึ่งสามนี่มันออกยากอีหลีเดะเนาะ
เออเขาซื้อสามหนึ่งอันนี้ดีนะ
สามหนึ่งก็ออกดูอยู่
อ่ะเอาละตั้งค่าพิษตั้งกองไงพด
ตั้งตรงนี้
ก็เลยได้ถอยไกลพด
มันบ่ได้ปรับเดะ
มันใกล้กันเบิดติ
เออเริ่มปรับ
มันลืมปรับอัน
อืม
อ่า
0.6ใหญ่
อ่าตามนี้ได้อนะครับ
อ๋องวดงวดนี้ละมันหมานเด้อ
เอาผู้ว่าหาสองหาแปดสามหนึ่ง
แม่น
ผมว่าตัวเต็มมันตัวนี้เด้อนะสินะครับเอาเอา
อืม คันคันเลขหลวงพ่อเข้างวดนี้สิไปเยี่ยมไปยามหลวงพ่ออยู่ดอก
พยายามว่าอย่างไร
แม่น
เพิ่นเพิ่นว่ามาเล่นนำแหน่เด้อบ่ได้ยินติ
เอาเอาเอาไปเที่ยว หลังปีใหม่จะไปเที่ยวยามปูเนาะเดี๋ยวก่อนนี้เนาะก่อนนี้เด้
ก่อนจะได้นี่
เพราะว่ามันหัวแต่สิบหกเนาะมีเวลาไปเยี่ยมเลยเนาะ
แม่นนี่
เอานะครับป่วยมาเพิ่นว่าตัวเต็มเด้อมาสิหาสองหาแปดสามหนึ่งมาเลยตัดให้สองหาสองน้ำนะครับ ตัวเก่าส่วนตัวใหม่ที่เพิ่นให้เน้นๆเลยเป็นแปดสามหนึ่งสามหนึ่งเพิ่นให้บอกอยังไรเนาะ
มั่นใจสามหนึ่งเลยอะหลวงพ่อ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์มือนั้นมาว่าร้อยแล้ว
ตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วว่ะมั่นใจแล้วหลวงพ่อ
อ่ะ ครับผมก็ตามนี้เด้อนะครับสำหรับในทางของ
ก็ให้มันหมานกัน
ผู้ใจดีเด้อนะครับอืมขอบคุณพอหลายหลายที่มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ <laughs> โอ้ยปูไปอยู่ไกลวันนี้โอ้ยคิดฮอดปูแล้วเนาะ
เล่นนำแหน่เด้อเพิ่นว่าได้ยินบ่ว่า
สอง สองร้อยโลจากบ้านเราไป
ป๊าดอยู่ไกล
เจ้
อำเภอเกษตรสมบูรณ์
ตรงเลยลูก
เลยภูเขียวไป
เกษตรสมบูรณ์ภูเขียว
เราเป็นจุดน้ำพญายหลาย
เออมีลายดีน้ำพูเนาะ
จุดน้ำพอไฟค่ะนะคะ
พอพอลายแล้วก็โอ้ยเรียนอุปถัมภ์อุปถัมภ์บ่อย่าง
แม่น
อือผู้ใดดีนำเพิ่นก็เก็บคิดฮอดเนาะ
อันเรา บรรยากาศ
เบอร์อะไรแบบไงว่าสัมผัสย่ายย่ายฝันบ่
ยังว่าอยู่นี่ฝันมาย่าย
บ่
ว้าย
ฝันไม่แย่บ่ฝันเนี่ยเนาะ
ไอ้บ่ค่อยฝันเนาะ
มีแต่หนาวแล้วหนาวแล้วบ่ฝันนอนบ่หลับ
นะ ครับ
สีกประเดี๋ยวไปหลอกปอเด้อ
อืมเอาสำหรับยายหลายขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับผม
ครับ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 
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาได้.